นี้ตรงนี้รักจังปลูกต้นกระดิ่งนางฟ้าไว้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะปลูกไว้ริมบ่อนะคะ เพื่อที่จะให้เขามีรากยึดนะคะ เพื่อที่จะให้ดินน่ะไม่ชะลงไปในบ่อนะคะ ก็จะยึดปลูกเขาไว้นะคะ ตอนนี้พ่อก็เลยตักน้ำในบ่อนะคะ มาลดต้นไม้นะคะ มีปลูกไว้3ต้นนะคะ รักจังปลูกต้นกระดิ่งนางฟ้าตรงนี้1ต้นนะคะ ทุกคน และตรงนั้นก็จะเป็นต้นมะเฟือง เพื่อนๆรู้ไหมต้นแค่นี้เขาออกลูก1ลูกไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ร่วงหล่นไปแล้วแหละ <laughs> เขายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้มาดูแลเขาเนาะมันอยู่ท้ายสวนไงทุกคน ตอนนั้นฝนมันตกรักจังก็เลยปล่อยให้เขาให้ฝนให้เทวดาดูแลเนาะ อันนี้พ่อปลูกข่าไว้นะคะ ทุกคน ปลูกข่าเอาไว้ริมบ่อ อันนี้ข่าเขาจะไม่ต้องดูแลมากไง น้ำก็ไม่ต้องลดเท่าไหร่ แต่เขาก็จะเจริญเติบโตของเขาได้เองเนาะ เพราะว่าข่าเขาจะเป็นพืชที่ทนทานมากเลยทุกคน และนี่อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่รักจังปลูกเอาไว้นั่นก็คือต้น เทพาเป็นชนิดเตี้ยนะคะ ทุกคนคงจะเคยเห็นต้นเทพามันจะต้นสูงใช่ไหมคะ ต้นสูงแล้วเวลาออกลูกนี่จะเก็บยากมากเลยเพราะมันจะห้อยอยู่บนฟ้า <laughs> บางที่เขาก็จะเรียกต้นลิ้นฟ้าใช่ไหมคะเรียกว่าต้นลิ้นฟ้านะมันจะห้อยยาวๆไง อันนี้พ่อตักน้ำในบ่อนะคะ มารดต้นไม้นะคะ วันนี้รักจังก็จะลงมารดต้นไม้แหละ เตรียมพร้อมเตรียมชุดแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานก็ไม่ได้รดเนาะ แดดมาขนาดนี้แล้วอากาศแรงแล้ว ต้นไม้ต้องการน้ำมันจะเหี่ยว นี่พ่อระวังนะ ระวังนะ นี่เป็นห่วงพ่อก็มาดูแลพ่อด้วย แล้วก็เอาอาหารเสริมมาให้พ่อแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็มาดูสวนนะคะ มาเดินรอบสวน มาดูว่าต้นไม้ต้นไหนที่มันเหี่ยวเฉาบ้างนะคะ ก็มาเจอต้นมะเฟืองนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า จะเอาปุ๋ยคอกมาใส่ให้เขานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรดน้ำพรวนดินให้เขาเนาะ เพราะว่าดินตรงบริเวณที่แข็งหน่อยนะคะ ทุกคน เพราะเป็นดินที่เราขุดบ่อแล้วก็เอาขึ้นมา พ่อระวัง พ่อระวัง พ่อก็จะ เนี่ยค่ะ ตักน้ำในบ่อนะคะ จริงๆก็มีน้ำอยู่ใกล้ๆค่ะ เป็นตรงนี้ค่ะ แต่ว่าพ่อเขาไปเห็นมันน้ำในบ่อมันใช้ประโยชน์ได้ก็เลยมาตัก นี่ก็คือโอ่งก็จะมีก๊อกน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นต้นมะขามป้อมทุกคน ต้นใหญ่เป็นมะขามป้อมพันธุ์ใหญ่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจังพามาชมอีกทีเนาะ ตอนนี้ก็มาสำรวจสวนนะคะ หลังสวนนั่นเองก็คือท้ายสวน ท้ายสวนตรงนี้ก็จะเป็นติด ที่นาของเพื่อนบ้านนะคะ นี่เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจังจะไปเก็บบรรยากาศทุ่งข้าวนะคะ <laughs> เมื่อวานได้ยินเสียงรถมาเกี่ยวข้าวแล้วแหละ เสียงดัง เสียงดังมากเลย แล้วจังก็ไม่ได้ออกมาดูเนาะ ปรากฏว่าเขาเกี่ยวไปเรียบแล้ว <laughs> เกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วทุกคน แมวเหมียว น้องบัวลาย น้องบัวลายเข้ากล้องเหรอลูก ก็ตักน้ำรดนะคะ นี่ตักน้ำทีละขันทีละขันนะคะรถก็จะมีต้นมะพร้าวด้วยนะคะ ทุกคน ปลูกไว้ริมบ่อตรงนั้นมีต้นมะพร้าวด้วยนะคะ นี่ต้นกระดิ่งนางฟ้าของรักจังนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเวลาเขาโตอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนาะเขาจะคุมดิน รากเขาจะคุมดิน ยึดดินไว้ ยึดหน้าดิน ไม่ให้เวลาฝนตกน่ะ ดินไม่ชะล้างลงไปในบ่อปลา ดูดูดู มันสูงนะพ่อ ตรงนั้นมันสูงระวัง พ่อก็จะไปตักน้ำรดต้นไม้ นี่น้องแมวเหมียว น้องแมวเหมียว บรรยากาศรอบสวนท้ายสวนของบ้านรักจังนะคะ ก็จะมีต้นไม้ละเกะละกะ อยู่ท้ายบ่อท้ายสวนนะคะก็นี่เดี๋ยวยังไม่ได้เก็บ อันนี้ก็น่าเขาจะเป็น ไม้ไผ่หรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวรักจังจะต้องเก็บนี่จะกิ่งไม้ละเกะละกะเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวจะต้องมาเก็บสะสางนะคะ ให้สวน เรียบร้อยหน่อยเพราะว่าตั้งแต่ฝนตกสวนชุกไม่ได้ลงมาในสวนเลยค่ะ ไม่ได้มาดูแลหญ้าก็จะรกทุกคนค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวรักจังก็จะมาถอนหญ้าค่ะ